บนอิ่มเอิบค่ะเป็นผู้ป่วยโรคไตตอนนี้ล้างไตอยู่อาทิตย์ละ3วันแต่ในตอนนี้ล้างไตปีที่4นะกันยาปีที่แล้วมีเพื่อนเขาบอกว่าเป็นโรคไตนี่ต้องยาหมออัดเลยเราก็บอกไตอ่ะใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เบาหวานใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เพราะเรารักษามา4ปีแล้วก็โรคไตไม่มีทางหายเพราะไตเนี่ยเซลล์ไตเนี่ยมันเสียไปแล้วเพราะของเราเนี่ยมันเหลือแค่ 5% อันนี้หมอสั่งตายแล้วนะหมอบอกว่าอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่วันนั้นอ่ะไม่อยากคุยกับใครเลยถ้าคุยเรื่องนี้น้ำตาลจะไหลออกจากโรงพยาบาลมาก็มาได้ไอตัว Q Herb Q8 นี่แหละพี่กินในวันที่4กันยาปี63นะพอวันที่1ตุลาที่ไปหาหมอที่พระนารายณ์หมอบอกค่าครีเอตินีนลดลงไอ้น้ำตาลจาก290อ่ะเหลือ92 N น่ะ25ค่า BUN คือค่าไตอย่างเนี่ยมันเป็นลดระดับลงหมดเลย
วันนี้เดี๋ยวอันจะขอแนะนำผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงนะคะ ก็คือชื่อพี่อุบลนะคะ อิ่มเอิบนะคะ
ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะทุกท่านดิฉันอุบลอิ่มเอิบค่ะเป็นผู้ป่วยโรคไตตอนนี้ล้างไตอยู่อาทิตย์ละ3วันก่อนที่จะเป็นโรคไตเนี่ยเคยเป็นมดลูกใหญ่อะมดลูกมันโตในท้องเนี่ย8กิโลแล้วช่วงนั้นไปผ่าตัดพอผ่าตัดแล้วน้ำตาลมันขึ้นสูงในเลือดอะ390หมอก็บอกว่าเป็นภาวะเบาหวานมีอยู่วันหนึ่งมันอาเจียนแล้วก็ความดันสูงตัวบน200ตัวล่าง101
ต้นเรื่องเลยเนี่ยของพี่อุบลคือเป็นโรคเบาหวานแต่ไม่รักษาเพราะรู้สึกว่ารักษาตัวเองไหวไม่กินยา
เป็น เบาหวานเนี่ยเขาต้องกินยาไงคุมน้ำตาลในเลือดแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยมาหลายปีจนกระทั่งอาการที่เป็นก็คืออาการของโรคไตเนี่ยความดันจะสูงแล้วน้ำมันจะท่วมปอดหายใจไม่ทันก็จะบวมบวมแล้วมันก็คันคันแล้วมันอาเจียนอาเจียนแล้วก็น็อกเนี่ยที่เป็นอยู่หมอก็บอกว่าความดันสูงเนี่ยภาวะอาจจะเป็นไตก็เลยเอาหมอโรคไตมาพอหมอโรคไตมาดูค่าครีเอตินีนอยู่ระดับ5หมอบอกมีโอกาสล้างไตเสร็จแล้วถ้าล้างไตเนี่ยมันต้องล้างหน้าท้องแต่เราผ่าตัดหน้าท้องก็ล้างไม่ได้มันต้องล้างเส้นเลือดล้างเส้นเลือดเนี่ยมันต้องครั้งละ 2,500 ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนถ้าเป็นโรงพยาบาลหลวงก็ 1,500 อาทิตย์หนึ่งก็ 3,000 แล้วมีค่าใช้จ่ายหมอก็เลยสงสารหมอทำเลือดส่งไปกรุงเทพหมอบอกว่าระดับ5อยู่ได้ 2-3 เดือนเป็น6เป็น7เลยขึ้นระดับ7เลยแล้วหมอบอกว่าคนที่อยู่กับหมอเนี่ย100คนหมอจะได้รักษาอยู่40คน60คนจะหมอจะไม่ได้รักษาคือไม่มีชีวิตเสร็จแล้วหมอก็เจาะเลือดล้างไตเลยล้างฟอกเลือดเลยมันก็เริ่มหายใจได้ตัวบวมลดลงอาการคันลดลง
เวลาล้างไตเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะมันเพลียมันยังไงคะตอนช่วงแรก
ออกมาเนี่ยเหมือนซอมบี้เลยเดินไม่ได้ไม่ไหวเดินต้องเอารถไปรับหน้าที่ล้างไตถึงบ้านก็นอนสลบเหมือนคนตายอ่ะรุ่งขึ้นก็ต้องไปล้างอีกแล้วเนี่ยชีวิตก็จะเป็นเหมือนซากศพอ่ะ
เป็นอย่างนี้มาน่าจะประมาณ3 ปีแล้วเนาะ3 ปีแล้วใช่ไหมคะ
3 ปีแต่ในตอนนี้ล้างไต ปีที่4นะกันยาปีที่แล้วมีเพื่อนเขาบอกว่าเป็นโรคไตนี่ต้องยาหมออัดเลยเราก็บอกไตอ่ะใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เบาหวานใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เพราะเรารักษามา4 ปีแล้วก็โรคไตไม่มีทางหายเพราะไตเนี่ยเซลล์ไตเนี่ยมันเสียไปแล้วเพราะของเราเนี่ยมันเหลือแค่ 5% มันฉี่ไม่ออกแล้วด้วยนะแล้วก็ค่าน้ำตาลเนี่ยมันสูงเนี่ยเราต้องฉีดอินซูลิน10 ยูนิตนี่คือเนี่ยที่มีปัญหาโรคไตแล้วผมร่วง
นี่คือตอนกำลังล้างใช่ไหมคะช่วงล้างผมร่วง
ช่วงหลังจ้ะแล้วก็เนี่ยล้างแล้วผมร่วงเนี่ยเมื่อก่อนที่เจาะที่หน้าอกนะเจาะเลือดที่หน้าอกเนี่ยที่เห็นเป็นแผลน่ะทีนี้บอกว่ายาหมออรรถพงศ์เราเนี่ยก็ ก็อย่างนั้นแหละมันก็เหมือนยาอื่นๆอาหารเสริมอื่นๆเนี่ยบวมเต็มที่หมอบอกบวมอันนี้หมอสั่งตายแล้วนะหมอบอกว่าอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่วันนั้นอ่ะไม่อยากคุยกับใครเลยถ้าคุยเรื่องนี้น้ำตาจะไหลมันเหมือนเราเฉียดตายอยู่เส้นยาแดงผ่าแปดพอออกจากโรงพยาบาลมาก็มาได้ไอตัว Q Herb Q8 นี่แหละหมอยังไม่รู้นะที่เราซื้อไปอ่ะหมอเขาก็คุยถึงเรื่องยาหมอเราก็บอกว่าพี่เนี่ยป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายฟอกไตที่ละ3 วันพี่จะต้องกินยังไงหมอก็เห็นหน้าเนาะทั้งดำทั้งผอมหมอเขาบอกว่าพี่อ่อนแอเกินไปให้พี่กินอย่างละเม็ดก่อนนอนพอทีนี้พี่กินไปวันที่4กันยาปี63นะพอวันที่1ตุลาพี่ไปหาหมอที่พระนารายณ์หมอบอกว่าเลือดค่าครีเอตินีนลดลงจาก7อ่ะจากระดับ7อ่ะเหลือ
อืม อืม
5.13 แล้วก็กลูโคสอ่ะไอ้น้ำตาลจาก290อ่ะเหลือ92
อืม
N อ่ะเคยตั้ง42มันเหลือ25ค่า BUN คือค่าไตอย่างเนี่ยมันเป็นลดระดับลงหมดเลยเราก็เลยมาบอกมาเจอหมออีกทีหนึ่งบอกพี่หมอเนี่ยค่าเลือดพี่เป็นแบบนี้แล้วหมอบอกเอางั้นพี่กินเช้าเย็นเลยให้กินเช้าเย็นได้ก็เลยกินมาเช้าเย็นพอหลังจากกินไป1 เดือนค่าเลือดดีพอกินไป2 เดือนหมอเนี่ยเคยพูดว่ายาของหมอเนี่ย1ไปช่วยองค์รวมอวัยวะ2อีกตัวเม็ดแดงไปช่วยเรื่องเลือดนั่นร่างกายของเราถ้าอวัยวะดีเลือดดีมันก็คือดีให้พี่
อืม
ไปติดต่อกันให้ได้6 เดือนพี่จะเยาว์วัยมา2 ปีก็คือก็จะฟื้นตัวได้ถึงย้อนไป2 ปีได้ไตก็จะย้อนไป2 ปีได้ปอดจะย้อนไป2 ปีได้แสดงว่าเราต้องแข็งแรงขึ้นก็เลยทานยาหมอเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนั้นแต่โดสของหมอเนี่ยต้อง2
อืม
เม็ดเช้าอย่างแดง2 เม็ดอย่างเหลือง2 เม็ด